อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งบนนะครับเนาะอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ อ่ะวิ่งบนนะครับเนาะ อ่ะสูตรในการคิดคำนวณนะครับที่อาจารย์คิดคำนวณไว้ได้เด่นสองกับเจ็ดนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์ สี่นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับเจ็ด มานะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะสูตรในการคิดคำนวณหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์และบวกห้านะครับเนาะโอเคเดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ อ่ะนะครับเรามา ทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเนาะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกแปด หนึ่ง แปด สองตัวล่างออกเก้า สี่นะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ เก้า มานะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยครับงวดถัดมานะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับเมื่อกี้นี้สถิติมามา มาล่างเนาะนะครับ สูตรนี้มันเป็นสูตรเก่าดั้งเดิมนะครับมานานแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาสามตัวบนออกหนึ่ง สาม ศูนย์ สองตัวล่างออกเก้า สี่นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับอ่ะสาม มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม อ่ะก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเด้อนะครับทั้งสมาชิกเก่าและใหม่เนาะ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดนะครับเนาะ อ่ะเราก็จะได้เด่นสามกับแปดนะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกศูนย์ เก้า สาม สองตัวล่างออกเจ็ด แปดนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ สาม มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับเนาะฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหก สาม ศูนย์ สองตัวล่างออกสาม ศูนย์นะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณครับหกมานะครับเนาะอ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะครับเนาะอ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนนะครับออกศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์ สี่นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับศูนย์ เจ็ดมานะครับอ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดโทษทีศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าได้หกนะครับอ่ะเราก็จะได้เด่นหนึ่งกับหกนะครับท่านผู้ชมสถิตินะครับฮานอยเด่นวิ่งบนนะครับวันที่ ยี่สิบขีดหนึ่งหนึ่งขีดสองห้าหกสาม นะครับเนาะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคิดคำนวณในวันนี้เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะอ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับอ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็อ่ะไม่รบกวนเวลาของสมาชิกแล้วนะครับอ่ะไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ